ทำไมเราคิดเหมือนกันเลยคะ
นั่นไงเจ็บสุดนะไม่มีคำด่าเลยนะคะแต่เจ็บมาก
<laughs> จริง
คือแม้จะโดนต่อว่าทำร้ายความรู้สึก แต่เขื่อน ภัทรดนัย หรือเดี๋ยวนี้คนมักจะเรียกเขาแบบน่ารักน่ารักว่าหมวยนะคะ ก็ตอบกลับชาวเน็ตด้วยความอ่อนโยนค่ะ หลังจากที่มีคนเข้ามาใช้คำในแง่ลบใส่ตนและคุณแม่ โดยเขื่อนเนี่ยโพสต์เรื่องราวดังกล่าวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เสมอ ก่อนอื่นขออนุญาตส่งกอดและความรักให้ก่อนเลยค่ะ เพราะรู้สึกได้ว่าคุณต้องการมันจริงๆ หนูอยู่ตรงนี้นะ ถ้าความรักระหว่างเขื่อนกับคุณแม่ไปสะท้อนความรู้สึกเกลียดชังเหล่านี้ในตัวขึ้นมา นั่นคือปัญหาที่อยู่ในใจของคุณ เขื่อนก็อยากจะส่งกำลังใจให้เยอะๆ แต่การที่มาพูดถึงคุณแม่เขื่อนแบบนี้ก็ไม่น่ารักเลยนะคะ แต่ยังไงก็ตามตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ยินดีให้คุณได้เข้ามาเข้าใจเรื่องการยอมรับความรักและความแตกต่างเสมอยังไงความเข้าใจและความรักที่เขื่อนมีให้คุณก็มากกว่าความเกลียดชังที่คุณมีให้เขื่อนกับคุณแม่ ขอให้มีวันที่ดีนะคะ พอเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทางด้านเพื่อนสนิทอย่าง ที เจ ก็เข้ามาคอมเมนต์ I'm here for you ทั้งยังมีเพื่อนๆคนบันเทิงอีกมากมายที่เข้ามาส่งหัวใจให้กับเขื่อนกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ